ที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
วันนี้นะคะ Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกันที่จังหวัดสงขลา ตุนจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจหลากหลายธรรมชาติในเมืองสงขลา ตั้งแต่ฝั่งนี้ที่เป็นทะเลสาบสงขลา ฝั่งนู้นที่เป็นอ่าวไทย ไปจนถึงเข้าป่า เข้าเขา เข้าสวนกันไปเลยค่ะ จากตัวเมืองสงขลานะคะ ถ้าข้ามสะพานติณสูลานนท์มาก็จะมาเจอกับบรรยากาศของความเป็นชุมชนประมงพื้นบ้านที่จุดนี้นะคะ ที่ตุนยืนอยู่เนี่ยคือเกาะยอ มองไปเราก็จะเห็นอุปกรณ์ทำประมงที่หลากหลายมากๆ โดยเฉพาะยอนะคะ ที่ชาวประมงเขาก็จะวางตั้งกันเป็นแถวๆแนวๆเลยเพราะว่าที่นี่ก็คือทำการประมงเป็นหลัก เพราะฉะนั้นมาที่นี่ต้องทำอะไร ต้องกินอาหารทะเลค่ะ เที่ยวชมวิวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ตุงก็มาเดินเป็นเหมือนโซนตลาดน้อย เป็นแหล่งขายของฝากเล็กๆนะคะ อาหารทะเลแปรรูปต่างๆ ไปจนถึงพวกผลไม้แห้งนะคะ ก็คือสามารถที่จะมาช้อปปิ้งกันตรงนี้ได้ อุดหนุนเศรษฐกิจชุมชนนะคะ ตอนนี้ตูนได้ซื้อของฝากของดี ของไม่ใช่แค่เกาะยอ แต่ว่าเป็นรวบรวมจากหลาย ๆ ที่ โดยเฉพาะหลาย ๆ ที่ในสงขลา ตอนนี้ตูนได้น้ำตาลแว่นมา แล้วก็ขนมถั่วงา แล้วก็ได้กะละแมมาด้วย โอเค ซื้อของฝากเสร็จแล้วเราได้ของดีติดไม้ติดมือกลับไปแล้วเรายังไม่มีอะไรติดท้องเลยอะเดี๋ยวเราไปหาอะไรแบบหนักๆ เป็นแบบมื้อหลักกินกันดีกว่าค่ะ มาเมืองที่รายล้อมไปด้วยทะเลนะคะ เราจะพลาดการกินอาหารทะเลได้ยังไง ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนึ่งวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของพื้นที่สงขลานะคะ ก็คือปลากระพง เนื้อหวานเนื้อแน่น เพราะว่าเป็นปลากระพงสาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะกินปลากระพงสาบน้ำนี้กับตัวแม่ ตัวแม่ของเมืองสงขลานะคะ นั่นก็คือเจ๊นิ เจ๊นิเนี่ยเป็นต้นตำรับข้าวต้มปลากระพงสามน้ำนะคะ ที่อร่อยเลื่องชื่อ เจ้าของร้านเจนิข้าวต้มปลานะคะคือตั้งแต่ตุนเดินเข้ามาตุนสะดุดตาเลยว่าคือบ้านนะสวยมาก
ค่ะ
ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ อายุจริงๆแล้วร้อยยี่สิบปีนะคะ
ค่ะ ลักษณะของบ้านแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าบ้านอะไรคะ
อ๋อทั้งฝั่งนครนอกของบ้านเราก็จะเป็นทรงปัญญา แล้วก็ส่วนนครในนี้เป็นอาคารจีนพาณิชย์
นครนอกกับนครในร้านเจนิเชื่อมระหว่างถนนนครนอกฝั่งนี้นะคะ ไปจนถึงถนนนครใน เราก็เลยจะได้เห็นทั้งอาคารที่เป็นสไตล์ปั้นหยาคือเป็นเหมือนบ้านมาลายูดั้งเดิม
อ่าไทยผสมมาลายู
แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือน shophouse จีนใครยังไงเนี่ยเนี่ย
อ๋อเจนิค่ะ เพราะเจนิเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
ตั้งแต่ลูกยังเล็กๆจนกระทั่งบัดนี้ยังออกอยู่
แต่เจนิอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสองค่ะ
เจ็ดสิบสอง
ปั่นจักรยานวิ่ง แอโรบิกตอนนี้เป็นครูแอโรบิกอยู่นะคะ
โอ๊ยแล้วแม่แล้วเราได้ตำแหน่งอะไรนี่สายสะพาย Healthy Idol เหรอแล้วแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราสุขภาพดี
อ๋อนี่ Healthy Idol เขารู้จักเจนี่หมดอ่ะในสงขลาเพราะถ้าไปสนามจะเจอเจนี่ถ้าไม่วิ่งก็ต้องปั่นจักรยานไม่ไปจักรยานแอโรบิก
เจนี่วิ่งกี่โล
ห้าโลเอง
ห้าโล
แต่ก่อนสิบตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ห้าโลเองอายุเจ็ดสิบสองห้าโลเองเป็นไงล่ะ
ทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดไม่ทาสีไม่อะไรหมดต้องอนุรักษ์ไว้อย่างนี้แหละ คอนเซ็ปต์ของเมืองเก่าใช่ไหมคะเราก็ต้องพยายามให้ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิม
ดีจังและอาหารเหมือนเดิมไหมคะ
อาหารอร่อยกว่าเดิมค่ะใช่เพราะหมี่ซั่วเป็นอาหารทางใต้ที่ว่ามันจะเป็นเส้นเล็กๆนะฮะเราทำเป็นซุปใส่ปลากระพง
อืม
แล้วปลากระพงที่ร้านใช้ใช้ปลากระพงทะเลนะคะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ประมาณสี่กิโลเนื้อมันจะแน่น มันเป็นปลากระพงสามน้ำที่ดังที่สุดในสงขลาสามน้ำจืดน้ำก่อยน้ำเค็มเพราะฉะนั้นปลากระพงที่ร้านเจนี่ต้องเรียกว่าปลานักกีฬาเพราะมันต้องแข็งแรงว่ายสามน้ำนะคะ
แล้วคนกินจะแข็งแรงไหม
แข็งแรงค่ะคนขายก็ต้องแข็งแรงนะคะ <laughs>
หมี่ซั่วน้ำซุปกระดูกหมูเห็นชิ้นปลากระพงแบบมาทั้งเนื้อทั้งหนังเลยนะคะแล้วก็คือกล้ามเนื้อปลากระพงอ่ะคือเห็นเป็นเส้นๆเลยอ่ะที่เจ๊บอกว่าปลากระพงที่นี่คือปลากระพงนักกีฬานะคะเพราะว่าเขาว่ายผ่านน้ำมาสามน้ำเนื้อเขาจะแน่นแล้วเราเห็นจากการคีบเลยอ่ะคือคีบแล้วแบบมาเป็นชิ้นไม่หลุดคือแบบ เด้งดึงค่ะแล้วก็น้ำซุปที่นี่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูเคี่ยวเองเจ๊บอกว่าจริงๆไม่ต้องปรุงก็ได้ ไม่ต้องปรุงเลย ไม่ต้องปรุงเลย เนื้อเขาแข็งแรงแต่ว่ามีความนุ่มอันเป็นเอกลักษณ์ของปลากระพงเส้นปลาคือละเอียดมากๆโคแล้วเนื้อหวานมาก หมี่ซั่วที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนุ่มแบบไม่เละก็คือความที่เส้นเขายังเรียงสวย แล้วเวลากินเข้าไปมันน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยเกาะอยู่ทุกเส้นทุกอนูเลย อร่อยมากอืมอร่อยมากจริงเจ๊บอกว่าถ้าจะทำความรู้จักกับกระพงสามน้ำให้ได้ลึกซึ้งว่ามันอร่อยขนาดไหนเนี่ยให้กินจานนี้ด้วยจานนี้คือเป็นลวกจิ้มส่วนพุงปลาท้องปลาที่จะมีไขมันแทรกมาให้นะคะเจ๊บอกว่าเนี่ยคือส่วนที่อร่อยที่สุดเวลากินก็นี่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ก็ได้ อืม โหมันละลายไปเลยอ่ะ เนื้อท้องคือเมื่อกี้คือกินเข้าไปแล้วมันแบบ
มันนิ่มแล้วมันจะกรอบอ่าแล้วปลากระพงถ้าเป็นปลากระพงธรรมชาตินะคะสังเกตได้ที่ปากมันจะออกเหลืองเหลืองนิดๆแต่เราสังเกตดูถ้าเป็นปลาปลาที่เขาเลี้ยงในกระสังมันก็ธรรมดา
มันละลายไปเลยอ่ะ อ๋อเหรอเวลาเราไปซื้อเราดูได้เหรอ แล้วหนังเขาเป็นไงคะ
หนังเขาก็จะออกสีแบบแววแววอะนะ
อืมไม่ดำ
ไม่ดำไม่ดำ
มีคนนี้อายุเจ็ดสิบสองเป็น Healthy Idol ขอเคล็ดลับรักษาสุขภาพหน่อย
ไม่กินปลากระพงร้านเจนี่ แข็งแรงแน่นอน ต้องขยันหน่อออกกำลังกายรักตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่จะรักคนอื่น ถ้าเราสุขภาพแข็งแรงลูกหลานเราก็สบายใจไม่ต้องไปเป็นภาระให้กับลูกหลานเราจะไปไหนขับรถไปก็ไปได้จะไปกินไหนก็กินจะไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ไปเดี๋ยววันเกิดปีเดือนหน้าของเจนิจะเหมาเรือนะคะแล้วก็ไปหาปาร์ตี้กันในเรือนะคะ
โอ้นี่เขาจัดงานกันวันเกิดกันแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใหญ่โตมโหฬารพอครบรอบหกรอบ
หกรอบ
สิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองถูกต้องไหมคะคนจีนเขาจะว่าทำแซยิกให้ใหญ่
อ่า
หกสิบทำทีหนึ่งแซยิกเจ็ดสิบสองทีหนึ่ง
ได้ อ่าอ่าและ
แปดสิบสี่ทีหนึ่งแล้วก็
ปีนี้ต้องจัดใหญ่ต้องออกทะเลโอเคสุขสันต์วันเกิดนะคะเจนนี่ขอบคุณนะคะ
ไปได้เลยค่ะ ใช่ ปีที่แล้ว ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Happy Birthday ตัวเองนะคะขอบคุณค่ะ